สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพริกไทยดำสปอยหนัง จากความเดิมในตอนที่แล้วของซีรีส์เรื่องปรุงเลิฟให้เธอรักนางเอกถูกแฟนของตัวเองทรยศกลางงานหมั้น เพราะว่าได้ไปทำผู้หญิงอีกคนท้อง เธอที่เสียใจมากจึงไปดื่มเหล้าคนเดียวจนเมา แล้วบังเอิญเจอกับพระเอกเข้า เขาได้เปิดห้องโรงแรมเพื่อให้เธอได้นอนพัก และด้วยความกลัวว่าเธอจะเกิดความเข้าใจผิด จึงเอากล้องถ่ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่างไว้ให้เธอดูตอนเช้า จะเรียกว่าพรหมลิขิตหรือเปล่านะ เพราะเขายังมาเป็นหัวหน้าคนใหม่ของเธอด้วย ทั้งสองคนเหมือนเป็นคู่กัดกันที่มีความขัดแย้งกันตลอดเวลา แต่พอได้ทำงานกันไปสักพักนั้น ก็ทำให้ทั้งสองคนเข้าขากันมากกว่าเดิม แบบนี้เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป เราต้องไปรับฟังสปอยกันต่อได้เลย แต่ก่อนไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ วันนี้เป็นวันเกิดของนางเอกนะคะ พระเอกที่รู้เรื่องจึงโทรหาฟังเพื่อให้ส่งบัตรเชิญที่ร้านไปให้เธอหน่อย บอกว่าเพื่อฉลองวันเกิดให้กับลูกค้า ร้านของเราจะทำหม้อไฟให้เป็นการฉลอง จากนั้นเขาก็รีบมาเตรียมอาหารและทำหม้อไฟ ฟังก็ถามว่านายกำลังมีความรักงั้นสิ ฉันรู้สึกว่านายกำลังมีความรักอยู่เลยนะ พระเอกก็รีบปฏิเสธและปากแข็ง ว่าฉันแค่ฉลองวันเกิดให้กับลูกน้อง ถือว่าเป็นการดูแลต่างหาก พวกนางเอกก็ได้มาทานหม้อไฟกันอย่างอร่อยจู่ๆเพื่อนสมัยเด็กของนางเอกก็ได้มาเซอร์ไพรส์เขามีชื่อว่าเหย่จือชิว เขาก็บอกไม่ได้ร่วมงานวันเกิดของเธอตั้งหลายปี ปีนี้จะชดเชยให้ทีเดียวเลยละกัน ซึ่งนางเอกก็ได้บอกว่าไม่เป็นไร ของขวัญวันเกิดนายก็ส่งให้ฉันตรงเวลาทุกปี มิรันดาก็ได้มาร่วมฉลอง แถมเธอยังแจ้งกับทุกคนว่าซื่อชิว คือเชฟขนมหวานที่กำลังจะมาร่วมงานกับไอเซน ฟังก็ได้รีบมาแจ้งพระเอกว่าถ้านายยังไม่รีบออกไป เฉินอิงอาจจะมีเจ้าของแล้วนะ เพราะเห็นว่ามีหนุ่มคนสนิทของเธอมาร่วมฉลองวันเกิดด้วย พระเอกของเราจึงไม่รอช้า เปลี่ยนชุดและทำท่าทีว่ากำลังเดินเข้าร้านมาบังเอิญเจอกับทุกคน นางเอกจึงชวนให้เขาอยู่ร่วมทานหม้อไฟด้วยกันซะเลย พวกหนุ่มๆที่เจอกันก็ต่างแนะนำตัวกันใหญ่ พอพระเอกมาเข้าห้องน้ำก็ได้มาบ่นคนเดียวว่าฉันเป็นอะไรไปกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ จะมาวุ่นวายกับเพื่อนสมัยเด็กของเธอทำไมกันเนี่ย ด้วยความที่นางเอกดื่มจนเมาก็เลยเข้าห้องน้ำผิด เธอก็รีบมาอาเจียนเพราะว่าดื่มเยอะเกินไป พระเอกที่เห็นจึงเข้ามาช่วยแถมยังบ่นเธอไม่หยุดทำไมถึงดื่มเยอะอีกแล้วล่ะ นางเอกจึงรีบเอามือมาปิดปากของเขาไม่ให้พูด แล้วยังยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆ แถมยังถามว่าฉันไม่มีเสน่ห์ขนาดนั้นเลยหรอ จากนั้นเธอก็ได้สลบไป พระเอกก็รีบแบกเธอออกจากห้องน้ำเพื่อจะไปส่งที่บ้าน แต่จือชิวก็บอกว่าฉันจะไปส่งเธอเอง คุณเป็นคนนอกไปส่งเธอมันจะไม่เหมาะ และเขาก็ได้พานางเอกมาส่งที่บ้าน โดยพระเอกก็ได้นั่งรถตามมาดูถึงที่ เพราะถึงยังไงก็ยังเป็นห่วงเธออยู่ พอนางเอกมาถึงบ้านแฟนเก่าก็ได้ตามมาง้อขอคืนดี เธอก็ถามว่ากล้ามาหาฉันได้ยังไง รีบไสหัวกลับไปซะ แฟนเก่าก็บอกว่าที่ฉันมาเพื่อมาขอเธอคืนดี คิดไม่ถึงเลยว่าเธอจะเป็นคนประเภทนี้ซื่อชิวก็ถามว่าหมอนี่คือคนที่ทิ้งเธอไปตอนงานมั่นใช่ไหม ถ้านายยังกล้ามาหาเธออีกฉันไม่เอานายไว้แน่ นางเอกก็ยังบอกอีกว่าฉันไม่ได้ไม่มีคนต้องการ ผู้ชายรอบตัวฉันแต่ละคนยอดเยี่ยมกว่านายทั้งนั้น วันต่อมามิแรนดาก็ได้พาจื้อชิวมาพบกับประธานวี่ที่เป็นเอเจนซี่โฆษณารายใหญ่ที่สุดของไอเซน ท่านก็ได้บอกว่าต่อไปพวกเราจะต้องร่วมมือกันให้ม กร่วมมือกับไอเซนครอบครองตลาดของประเทศจีนเรื่องโปรเจกต์หนานเว่ยซานซือที่กำลังเปิดตัวมาใหม่ถ้าเราสะดวกยังไงก็ทำตามนั้นเธอจึงรีบกลับมาแจ้งกับที่ประชุมและแนะนำจื้อชิวว่าเป็นเชฟขนมหวานชื่อดังจะร่วมงานกับไอเซนอย่างใกล้ชิดการเข้าร่วมวิจัยและพัฒนาของซื่อกุ๊กจะร่วมมือกับหนานเว่ยซานซือไอเซนของพวกเราจะรับผิดชอบโปรโมทและเขียนบทความในนิตยสารฉบับหน้าพระเอกก็ได้บอกว่าหนานเว่ยซานซือยังไม่ผ่านการทดสอบยังไม่อยากให้ลงนิตยสารนางเอกก็เสริมว่าฉันเห็นด้วยกับผอ.เพราะว่าเราได้ไปสำรวจโปรเจกต์ร้านอาหารข้างทางไว้ก่อนแล้วมิรันดาจึงให้เวลา3วันในการตรวจสอบและจะให้ทุกคนโหวตเพื่อเป็นการตัดสินจากนั้นมิรันดาก็ให้นางเอกพาจื้อชิวไปสำรวจหนานเว่ยซานซือเธอก็บอกว่าช่วงนี้ฉันกำลังทำโปรเจกต์กับผอ.แต่มิรันดาก็ยังยืนยันให้นางเอกไปช่วยจื้อซิวซะเธอจึงส่งข้อความขอโทษพระเอกสำรวจร้านข้างทางรอบหน้าฉันไปกับคุณไม่ได้มิรันดาให้ฉันไปสำรวจร้านขนมหวานและทั้งสองคนก็ได้มาร้านขนมหวานของนานเว่ยซานซือโดยซื่อชิวก็ลงมือทำขนมหวานให้เธอชิมเขาเอาแต่จ้องมองนางเอกไม่ละสายตาดูก็รู้ว่าซื่อชิวแอบชอบนางเอกมาตั้งนานแล้วล่ะพอเขาทำขนมเสร็จก็เอามาให้เธอลองชิมนางเอกทานเข้าไปก็รู้สึกว่ามันอร่อยมากแถมยังชมว่านายเก่งจริงๆสมแล้วที่เป็นอันดับต้นๆของวงการทำขนมจากนั้นเธอก็ได้มาสัมภาษณ์กับเจ้าของร้านโดยเขาก็เล่าว่าร้านของเราลูกค้าเยอะพอใช้ได้นับเป็นอันดับต้นๆในวงการทางร้านเลยอยากร่วมงานกับไอเซนและเชิญเชฟดังอย่างซื่อชิวมาช่วยพัฒนาขนมใหม่วันนี้ที่ประชุมก็ได้ตัดสินกันว่าจะเลือกโปรเจกต์ไหนสรุปแล้วโปรเจกต์ของหน้าเวยซานซือก็ได้รับเลือกไปก่อนโดยจะมีนักแสดงมาช่วยเรื่องโปรโมทให้กับพวกเรามิรันดาก็ได้ถามนางเอกว่าเดี๋ยวนี้คุ้นเคยกับการทำงานกับผอ.แล้วหรอก่อนหน้านี้โปรเจกต์ของเขาพวกเธอทำออกมาได้ไม่เลวเพียงแต่ไม่ได้ทำให้นิตยสารมีรายได้เพิ่มขึ้นน่ะมันไม่เหมาะที่พวกเธอจะทุ่มเทไปฉันหวังว่าเธอจะรักษาสไตล์การทำงานของตัวเองเอาไว้ผอ.น่ะเป็นคนใช้ได้ฝีมือการทำงานดีมากเพียงแต่แผนงานของเขายังไม่เหมาะสมกับการพัฒนาของนิตยสารเราในตอนนี้น่ะอีกอย่างฉันอยากให้เธอไปช่วยจื้อชิวซะก่อนระวังงานที่ทำกับผอ.ซะนางเอกก็ได้ทำลายแทงร้านอาหารข้างทางที่คัดเลือกมาให้กับพระเอกเธอก็บอกว่าโปรเจกต์ร้านข้างทางของเราถึงแม้จะไม่ผ่านแต่ว่าเป็นไปได้มากที่จะเอามาทำได้จริงเขาก็ได้บอกว่าโปรเจกต์นี้ฉันรายงานทางสำนักงานใหญ่ไปแล้วล่ะมันจะอยู่ในนิตยสารฉบับที่3อีกอย่างเนื้อหาที่เน้นธุรกิจจะไม่มาปรากฏในนิตยสารอีกการสร้างรายได้กับคุณภาพเป็นจุดที่ฉันกับมิรันดาเถียงกันมาตลอดดังนั้นนิตยสารฉบับใหม่จะแยกออกมาต่างหากและฉันก็ไม่อยากให้เธอถูกบีบอยู่ตรงกลางลำบากใจกันทั้งสองฝ่ายงั้นพวกเราก็รักษาระยะห่างเอาไว้จะดีกว่าจะได้ไม่ทำให้อนาคตของเธออยู่ยากจื้อชิวก็โทรหานางเอกให้ออกไปเจอกันที่ร้านของนามเว่ยซานซือพอพระเอกได้ยินก็ขอตามมาด้วยพระเอกก็คือปากก็บอกให้ห่างพอเห็นว่าเธอไปกับหนุ่มคนอื่นก็รีบตามติดเลยนะเขาก็ได้เอาขนมหวานเมนูใหม่ให้กับนางเอกกับพระเอกลองชิมโดยเอามะระมาทำเป็นขนมหวานทำให้ผู้อ่านและชาวเน็ตต่างสนใจและก็ไปที่ร้านของนานเว่ยซานซือกันล้นหลา กวนนักแสดงชื่อดังที่ต้องมาถ่ายคลิปโปรโมทร้านก็ยังไม่มาสักที ทุกฝ่ายต่างรออยู่นานแล้วก็เริ่มโวยวายเซอร์ชิวก็แก้ปัญหาโดยการทำขนมหวานแจกทุกคนระหว่างที่รอ ไหนจะพระเอกที่ไปซื้อกาแฟมาเลี้ยงทุกคนอีก สุดท้ายกวนก็มาถึงกองถ่ายแล้วก็เริ่มถ่ายทำเซอร์ชิวก็ได้บอกว่าตอนที่ทำขนมหวานแจกทุกคนน่ะ ฉันได้ใช้วิปปิ้งครีมไปส่วนหนึ่ง มันน่าจะไม่พอสำหรับการถ่ายทำจริง ฉันเห็นว่ามีนมจืดยี่ห้อเดียวกันจะเอาลองมาใช้แทน แต่พระเอกก็ได้บอกว่าถ้ารสชาติมันเปลี่ยนไปล่ะ งั้นให้ทำเป็นขนมหวานที่ใช้แค่นมจืดก็พอ กลายเป็นว่ากระแสตอบรับการโปรโมทดีมากจริงๆ แถมยังทำให้ไอเซนมีชื่อเสียงมากกว่าเดิม ซื่อชิวก็ได้แจ้งกับที่ประชุม ว่าหน้าร้านหนานเว่ยซานซือน่ะเพราะว่ามีการนำของมาย้อมแมวขาย ใช้ครีมทั่วไปที่ใกล้จะหมดอายุ มาแทนวิปปิ้งครีมที่กำหนดไว้ในแผน เมื่อตอนที่เขาจะใช้นมจืดทำขนมหวาน ก็ได้เห็นว่ามันใกล้จะหมดอายุจึงมาโวยกับเจ้าของร้าน แต่ดูเหมือนจะไม่สนใจในคำพูดของเขาเลยสักนิด พระเอกจึงพูดขู่ว่าถ้ายังทำแบบนี้อยู่ จะเปิดโปงให้ทุกคนรู้ไปเลย คุณจะทำลายชื่อเสียงร้านตัวเองผมไม่สน แต่ถ้าไอเซนได้รับผลกระทบผมไม่ปล่อยไว้แน่ เลขาก็ได้มาแจ้งกับประธาน ว่าเจ้าของร้านนั้นเว่ยซานซือบอกว่ามีความกดดัน ปัญหาด้านต้นทุนค่อนข้างมาก ซึ่งท่านก็บอกว่าให้ทำตามแบบเดิมไป เคยทำแบบไหนก็ทำแบบนั้น แถมมิลินด้ายังให้ทีมประชาสัมพันธ์ ช่วยลบคอมเมนต์ที่มีคนมาพูดถึงร้านนานเว่ยซานซือในทางที่ลบ ซื่อชิวที่รู้เรื่องจึงรีบมาโวยวายถึงการกระทำแบบนี้ ร้านนั้นไม่มีทางมีอนาคตที่ดีกว่านี้ได้หรอก ฉันจะต้องพิจารณาความร่วมมือกับหนานเว่ยซานซือใหม่ซะแล้ว มิรันดาก็เตือนเรื่องสัญญาของทั้ง3ฝ่าย จากนั้นเธอก็ได้มาแจ้งพระเอกกับนางเอกเพื่อหาวิธีแก้ไข กับเรื่องที่มีคนมาเปิดโปงร้านหนานเว่ยซานซือว่าใช้วัตถุดิบไม่สดใหม่ ไหนจะซื่อชิวที่อยากจะยกเลิกสัญญา ส่วนหนานเว่ยซานซือก็อยากจะถอนทุน พระเอกก็ได้บอกว่าไอเซนต้องมีคนออกมารับผิดชอบ ฉันมีปัญหาเดียวคือนมจืดของที่ร้าน ฉันจะต้องไปตรวจสอบและแก้ไขเรื่องทั้งหมด โดยเรื่องนี้พระเอกกับซื่อชิวได้ร่วมมือกัน ทั้งหมดก็ได้ออกมาพบกับประธาน และก็นมจืดนั่นมาให้ท่านดู ซื่อชิวก็ได้บอกว่าที่จริงปัญหาที่บริษัทของคุณกังวลที่สุด ไม่มีอะไรมากไปกว่ากำไร พระเอกก็ได้พูดเสริมว่าช่องทางการจัดหานมจืดตัวเดิม พวกเราน่ะได้ติดต่อไปเรียบร้อย สามารถเสนอให้คุณได้ต้นทุนเป็น1 ใน 3 ของผลิตภัณฑ์ตัวเดิมได้ แต่ต้องการให้คุณจัดงานประเมินขนมระดับชาติแบบเปิดกว้าง เชิญบล็อกเกอร์และผู้เชี่ยวชาญขนมหวาน โดยมีหนันเว่ยซานซือเป็นผู้จัด ไอเซนเป็นคนรายงาน เพื่อแก้คำวิจารณ์ในตลาดได้ ซึ่งท่านก็ยอมตกลง ทุกคนจึงกลับมาฉลองเพราะเรื่องนี้ได้ผ่านไปได้ด้วยดี ตกดึกซื่อชิวก็ได้มาหานางเอกที่บ้านพร้อมกับช่อดอกไม้ เธอก็ได้ถามว่านายคงไม่ได้มาสารภาพรักกับฉันใช่ไหมพวกเราสองคนน่ะเป็นสหายที่ดีต่อกันตลอดไป แต่ว่าเขาก็บอกว่าฉันไม่สน ฉันจะพูดว่าฉันชอบเธอ วันต่อมาพระเอกที่รู้ว่าเธอจะไปงานเลี้ยงกับซื่อชิว โดยงานนี้ต้องมีบัตรเชิญเข้างานเท่านั้น เขาจึงรีบโทรหาฟังเพื่อขอให้เอาบัตรเชิญมาให้หน่อย แต่ว่าฟังไม่ได้สนิทกับเจ้าของงาน เขาจึงเปลี่ยนคนส่งข้อความหาซิน เพื่อนสนิทอีกคนให้ช่วยตามหาบัตร จนสุดท้ายแล้วพระเอกก็ได้บัตรงานเลี้ยงมาสำเร็จ พอมาถึงที่งานพระเอกก็ทำท่าทีว่าบังเอิญมาเจอกับนางเอกกับซื่อชิว ระหว่างที่นางเอกกับพระเอกได้เดินคุยกันจู่ๆก็มีเด็กมาวิ่งชนเธอจะทำให้ตกน้ำแต่โชคดีที่พระเอกคว้าช่วยเอาไว้ได้ทัน แต่ว่าชุดของเขาดันเลอะ เธอจึงอาสาไปเอาชุดที่รถมาให้เขาเปลี่ยน โดยพระเอกได้วางของขวัญที่เตรียมเอาไว้ให้เธอ แต่นางเอกของเรากลับมองไม่เห็นซะงั้น เธอได้นึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขาช่วยเธอครั้งแรกหรือแม้แต่ตอนที่ช่วยเธอที่ร้านคาราโอเกะเหมือนว่านางเอกจะเริ่มชอบพระเอกเข้าแล้วล่ะทางซื่อชิวกำลังพูดอยู่บนเวทีว่าทำไมเขาถึงมาทำธุรกิจด้านขนมหวานเขาก็ได้บอกว่าเพราะตอนเด็กผมชอบผู้หญิงคนหนึ่งเธอชอบทานขนมหวานเป็นอย่างมากต่อมาเธอกลายเป็นแรงจูงใจยิ่งใหญ่ที่ทำให้ผมพยายามต่อในอนาคตตอนนี้เราต่างฝ่ายต่างเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วแทนที่จะเก็บเธอไว้ข้างกายผมกลับหวังว่าเธอจะสามารถอยู่ข้างกายคนที่เธออยากจะอยู่ด้วยจริงๆเขาก็ได้ย้อนนึกถึงตอนที่สารภาพรักเขารู้ว่าเธอไม่ได้ชอบเขาเลยและก็คิดกับเขาแค่เพื่อนเท่านั้นจึงแกล้งบอกว่าคำสารภาพเมื่อกี้น่ะฉันแค่ล้อเล่นเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตลอดไปพระเอกกับนางเอกก็มาได้ยินทั้งหมดที่เขาพูดต่อหน้าทุกคนพระเอกก็ได้หันไปหาเธอว่ากุญแจรถของฉันยังอยู่ที่เธอใช่ไหมที่นั่งข้างคนขับมีรองเท้าใส่สบายให้เธอเปลี่ยนพอดีนางเอกก็รีบมาเปลี่ยนและสงสัยว่าเขารู้ไซส์รองเท้าของฉันได้ยังไงพระเอกก็ได้มาคุยกับซื่อชิวเขาก็ได้บอกว่าไม่ใช่ฉันไม่อยากคบกับเธอหรอกนะแต่ถ้าหากคนคนนั้นที่เธอชอบคือคุณคุณห้ามทำให้เธอเสียใจเด็ดขาดพอพระเอกกลับมาที่รถก็ได้เอาปลาสเตอร์ไปแปะที่เท้าของเธอเพราะเห็นว่ารองเท้าของเธอกัดเธอก็ได้ขอบคุณสำหรับรองเท้าและขอบคุณทุกอย่างที่คุณทำเพื่อฉันในวันนี้พอพระเอกส่งเธอกลับบ้านเสร็จก็ได้มาดื่มกับซื่อชิวต่อที่ร้านฟางเขาก็ได้ดื่มจนเมาแล้วก็บอกว่าถ้าคุณปฏิบัติต่อเชิงอินไม่ดีแล้วก็ฉันจะบินกลับมาทันทีและจะรวบรวมความกล้าเพื่อจีบเธอใหม่อีกครั้งพระเอกก็ได้บอกว่าต่อให้ไม่มีคุณอยู่ผมก็จะรักและถนอมเธอแน่นอนดังนั้นคุณกลับไปอย่างสบายใจเถอะซื่อชิวที่ดื่มจนเมาไม่ได้สติก็โทรไปหานางเอกเพื่อบอกว่าเฉินเตาคนนี้ไม่เลวเลยจริงๆถ้าหากมีโอกาสแล้วก็ต้องดื่มกับเขาอีกสักครั้งเขาเป็นผู้ชายที่ดีคนหนึ่งเลยล่ะไม่แปลกใจเลยที่ฉันเทียบเขาไม่ได้นางเอกที่รู้ว่าเขาอยู่ที่ร้านซื่อเจียงจึงรีบมารับกลับเธอไม่รู้ว่าเขาพักอยู่ที่ไหนจึงจะรีบพากลับบ้านของเธอซะก่อนพระเอกก็ไม่ยอมจึงแบกซื่อชิวกลับมาที่บ้านของเขาแทนยังไม่พอแค่นั้นเขายังอ้วกใส่นางเอกเลอะไปหมดภาพก็ตัดมาตอนเช้าเฉินได้มาที่บ้านของพระเอกและเห็นว่านางเอกอยู่ในบ้านเขาก็ได้ตกใจว่าทำไมหมอนี่เอาสาวเข้าบ้านมาแล้วล่ะแต่ที่ไหนได้ยังมีซื่อชิวอีกคนนางเอกก็ได้ทำโจ๊กให้ทุกคนทานเพื่อฉลองเพราะบทความของพวกเราเป็นอันดับหนึ่งในคอลัมน์นิตยสารของประเทศเฉินก็ชมว่าไม่คิดว่าเธอจะทำอาหารอร่อยขนาดนี้นะไม่แปลกใจเลยที่เฉินเตาของเราจะหลงไหลก่อนหน้านี้เขายังฝากซื้อรองเท้าของผู้หญิงรุ่น limited จากต่างประเทศด้วยนางเอกจึงมาปรึกษานะกับเพื่อนว่าฉันตกหลุมรักพระเอกเข้าแล้วจริงๆเพื่อนก็ได้ถามว่าระหว่างเธอได้ยืนยันความสัมพันธ์กันหรือยังแต่นางเอกก็สับสนและบอกว่าแค่ไม่รู้ทั้งนางเอกและพระเอกก็ต่างอยากชวนกันออกไปทานข้าวเย็นทั้งสองคนพยายามคิดหาคำพูดชวนแล้วแต่ก็ไม่มีใครกล้าส่งข้อความหาใครก่อนมิรันดาก็ได้มาแจ้งกับนางเอกว่าเที่ยวบินซื่อชิวคือวันพรุ่งนี้เช้างั้นพรุ่งนี้เธอกับเฉินเตาก็ไปส่งเขาเถอะถือว่าเป็นตัวแทนของไอเซนและทั้งสองคนก็ได้มาส่งเขาที่กำลังจะกลับไปอิตาลีซื่อชิวก็ได้กระซิบข้างหูพระเอกและยื่นจดหมายให้เขาก็ได้บอกว่านี่คือสิ่งที่เขียนทุกสิ่งทุกอย่างที่เฉินอินชอบที่จริงฉันจะฝากไว้ที่ล็อบบี้แต่ในเมื่อคุณมาแล้วก็ให้กับมือไปเลยแล้วเขาก็หันไปหานางเอกว่าดูแลตัวเองดีๆล่ะอย่าทำให้ฉันต้องเป็นห่วงพอเขาไปแล้วนางเอกก็ได้ถามพระเอกว่าเมื่อกี้พวกคุณคุยอะไรกันหรอแต่พระเอกก็รีบเปลี่ยนเรื่องคุยแล้วบอกว่ามีธุระจากนั้นก็รีบพาเธอกลับโดยเร็วพระเอกก็ได้มาฝากเสี่ยวไปให้มานอนบ้านของเธอสัก2 คืนก่อนเพราะว่าฟางต้องดูแลคุณปู่อยู่ที่โรงพยาบาลไม่มีเวลาดูเธอซึ่งเธอก็ได้มาปรึกษานางเอกว่าหนูมีคนที่ชอบแล้วล่ะเขาคนนั้นก็คือพี่ฟางนางเอกก็ได้บอกว่าเท่าแก่ฟางเป็นคนที่โดดเด่นและมีเสน่ห์คนหนึ่ง สมควรที่เธอจะชอบ เธอก็ได้ถามว่าพี่ไม่คัดค้านฉันหรอ เพราะพวกเราเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน นางเอกก็บอกว่าความรักที่แท้จริงไม่ควรโดนผูกมัดด้วยปัจจัยภายนอก เธอก็ได้บอกว่าหนูก็รู้ว่าพี่ชอบพี่เฉินเตา แต่หนูจะช่วยเก็บเป็นความลับให้ละกัน ทางพระเอกที่นอนฝันร้ายเขาได้ฝันถึงเรื่องในอดีตที่แฟนเก่าของเขาได้ผลักไสและบอกว่าระหว่างพวกเราเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะ ตอนเช้าระหว่างที่มาทำงาน คนก็แน่นลิฟต์ทำให้เธอกับเขาตัวใกล้ชิดกันมาก พอเดินออกมาก็มีคนวิ่งชนนางเอกทำให้จะล้ม แต่เขาก็ได้มาช่วยเธอได้ทันเหมือนทุกครั้ง ทั้งสองคนก็ได้จ้องมองตาแล้วหัวใจเต้นแรง เธอก็ได้ถามว่าทำไมวันนี้คุณดูแปลกๆไปล่ะ แต่ว่าเขาก็เลือกที่จะไม่ตอบและเดินหนีเธอไปเลย เธอจึงมาปรึกษานะว่ามีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง จู่ๆเขาก็ทำดีกับฉันประเดี๋ยวก็ไม่แยแส แบบนี้มันหมายความว่ายังไง เขาก็แนะนำว่าการสารภาพรักเป็นเรื่องที่เด็กๆเขาทำกัน เธอแค่ผลักเขาเข้ากับกำแพง และก็ถามกับเขาตรงๆ และก็เข้าไปจูบเขาเลยจะได้ครอบครองหัวใจเขาเอาไว้ รบกวนจิตใจของเขา เขามอบหมายให้เธอทำฉบับพิเศษไม่ใช่หรอ งั้นเธอก็เข้าไปอ้อนเขาหน่อย ให้เขาออกไปกับเธอสิ ไปไหนมาไหนด้วยกันจะได้มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดกันมากกว่าเดิม นางเอกจึงรีบเข้าไปในห้องทำงานของพระเอก เข้าไปอ้อนเขาให้ดูบทความให้เธอหน่อย แถมยังอ้อนขอให้เขาไปร้านข้างทางเป็นเพื่อนเธอด้วย พระเอกก็ได้บอกว่ายังไงฉันก็ต้องไปกับเธอตลอดการเยี่ยมชมร้าน เธอจึงกลับมานั่งบ่นคนเดียวว่าฉันจะไม่ล้มเลิก เพราะการโจมตีเล็กน้อยแบบนี้หรอกนะ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าฉันจะพิชิตใจเขาไม่ได้ ตกเย็นทั้งสองคนก็ได้ออกมาเยี่ยมชมร้านข้างทาง และก็ลองชิมร้านอาหารร้านเด็ด นางเอกที่ดูเพลิดเพลินและสนุกกับการกินทำให้ปากของเธอเลอะ เขาที่เห็นจึงรีบเข้าไปเช็ดปากให้เธอ แล้วทั้งคู่ก็ได้จ้องมองตากันแทบไม่ละสายตา จากนั้นเขาก็ได้พาเธอมาลองทานร้านซุปเนื้อเจ้าดัง เธอก็ได้ถามว่าคุณคุ้นชินกับร้านนี้น่ะ คงไม่ได้เคยพาแฟนมาก่อนหน้านี้หรอกใช่ไหม ซึ่งเขาก็บอกว่าฉันเพิ่งเคยพาผู้หญิงมาครั้งแรก นางเอกได้ยินแบบนั้นก็ดีใจเพราะว่าเธอเป็นครั้งแรก และเธอก็ได้กลับมาเขียนบทความฉบับพิเศษต่อ เธอก็ยังไม่ค่อยมีไอเดียในการเขียน จึงกลับไปที่ร้านซุปนั่นอีกครั้ง แล้วก็ช่วยคุณยายเสิร์ฟอาหาร เพราะที่ร้านคนเยอะแต่ไม่มีเด็กเสิร์ฟช่วย พอพระเอกรู้เรื่องก็ไปรอรับเธอกลับบ้าน ระหว่างทางเธอก็ได้แบ่งปันเรื่องราวของตัวเองให้เขาฟัง ซึ่งเขาก็เล่าว่าฉันเข้าครัวไม่ได้ ขอแค่ฉันทำกับข้าวก็จะรู้สึกว่าบ้านหมุนจนกระทั่งเป็นลม แต่นางเอกก็ไม่เชื่อและคิดว่าเขาพูดล้อเล่น พอไม่อยากทำกับข้าวก็เลยกุเรื่องพวกนี้ขึ้นมา เธอจึงบอกว่างั้นคุณก็ควรหาภรรยาที่มีคุณธรรมอย่างฉันสักคนแล้วล่ะ นางเอกก็คือจู่โจมลุกขนาดนี้แล้ว แต่พระเอกก็ยังดูไม่รู้เรื่อง วันนี้ทั้งสองคนก็ได้รีบมาที่บริษัท เพราะมีนัดประชุมกับหัวหน้าบกของยูนิ magazine ชื่อดัง พอประชุมกันเสร็จเรียบร้อยหัวหน้าบกยูนิก็ได้ชวนพระเอกให้ไปทานข้าวกันต่อ พอนางเอกเห็นก็เริ่มไม่ค่อยพอใจ จึงมานั่งบ่นคนเดียวและเครียดอยู่คนเดียว เพราะเธอกำลังหึงพระเอกอยู่นั่นแหละ แต่ที่ไหนได้พระเอกไม่ได้ไปสักหน่อย เขาได้เตรียมอาหารกลางวันมาทานด้วยกันกับเธอตั้งหาก จากนั้นเขาก็ชวนเธอไปที่โรงพยาบาลกับฉันหน่อย เพราะคุณปู่ของเสี่ยวไปป่วยหนัก เขาก็ได้บอกว่าพวกเรามาเยี่ยมคุณปู่แล้วนะ ท่านก็ได้ถามว่าเสี่ยวไปมาหรือยัง ปู่คิดถึงเธอมาก ฟางจึงรีบไปรับเสี่ยวไปจากสนามสอบมาหาปู่ของเธอที่โรงพยาบาล แต่เหมือนว่ามันจะไม่ทัน เพราะเธอมาถึงคุณปู่ก็ได้จากไปแล้ว วันต่อมาพระเอกก็ได้มาคุยกับนางเอกว่าฟางอาจจะต้องการความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นที่ร้านหรือว่าเสี่ยวไป ดังนั้นฉันจึงลาหยุดให้ทั้งฉันและกับเธอไปช่วยฟางกัน เธอก็ได้บอกว่าตอนนี้ฉันยังไม่กล้าไปเจอเสี่ยวไปเลยเพราะรู้ว่าเธอจะเสียใจมากแค่ไหน เขาก็ได้เข้าไปกอดแล้วบอกว่าเธอเข้าใจเสี่ยวไปที่สุด แล้วเธอยิ่งไม่ควรร้องไห้แบบนี้แล้วนะ ทางเฉินก็ได้รีบมาหาฟางเพื่อจะมาช่วยดูที่ร้าน ฟางก็เล่าว่าเสี่ยวไปทำขนมเสร็จก็ไม่พูดไม่จาไม่ทานสักคำ เธอกลับไปทั้งแบบนั้นเลย ช่วงนี้เธอร้องไห้ไปมาจากนั้นก็หลับไป เฉินที่เป็นหมอก็แนะนำว่าให้เธอไปที่โรงพยาบาลสักหน่อย เธออาจจะมีปัญหาด้านสภาวะอารมณ์ ฉันจะเขียนคำอธิบายและวิธีช่วยให้เธอก่อนกันแล้วกัน เมื่อไหร่ที่เธออารมณ์ดีขึ้น นายค่อยให้เธอมาเจอฉันก็ได้ แบบนี้เสี่ยวไปจะกลับมาเป็นเด็กร่าเริงได้เมื่อไหร่ แล้วเรื่องราวความรักของพระเอกกับนางเอกจะลงเอยกันไหม เราต้องมารอรับชมในตอนหน้ากันนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย